เพราเป็นยังไงจ๊ะ
<laughs> ดมกะเพรา
ใบกะเพราเป็นยังไงจ๊ะ อื
อื
มไหนลองศึกษาเพิ่มเติมสิ
ม ดมกะเพราดมกะเพรา
อืมโอ้
อืม
โอ้มันแปลกๆกับลูกหนูหายใจเข้ายังโอ้
<laughs> อืม <laughs> ไอ้ที่
ดี กะเพรามันเป็นยังไงลูก
โอ้ยหอมหอมไหมโอ้โห
โอ้ ยังไม่ทันดม โอ้ ไม่ใช่หายใจออกหายใจเข้าสิลูกโอ้โหหายใจเข้าสิลูก
โอ้ ย โอ้ โอ้
อื
ย
ม มันเป็นยังไงลูก
อืม ไม่เอาหรอกไม่เอานะมัน
เฮ้ย โอ้ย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 หน้ามองไม่เห็นโอ้ยโอ้ยโอ้ยจมูกโอ้ยโอ้ย ทำไมเข็นด้วย ทีเร็วสวัสดีทุกคนก่อนจะไปนอนแล้วครับ bye bye ก่อน bye bye ก่อนไปนอนละ bye bye ก่อน bye bye ครับด้วยครับดีครับสวัสดีครับเอามือค้ำอยู่ฮะมือขึ้นมาไม่ได้ครับ ครับ โอเค อันนี้ตบมือสิตบมือ อ่ะแน่นอนสุดท้ายยิ้มหวาน bye bye เก่งมากครับ <laughs> ไปไปนอนแล้วล่ะลูก
น้องที เป็นอาหารตามสั่งวันนี้นะครับอ่ะไหนสวัสดีครับทำยังไงลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยิ้มหวานสุดเหงือกทำยังไงนะ
ยิ้มหวานสุดเหนือก่อน
เอ๊ะแล้วใครชื่อเด็กชายอาทิยกมือขึ้นเด็กชายอาทิยกมือขึ้นก่อนขึ้นยกมือขึ้นกำกำแบแบทำยังไง
ยกมือขึ้นก่อนอาทิยกมือขึ้นอ่า แบ แบแบกำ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 แบแบ
แบแบกำกำ กำกำแบ แล้ว bye bye ทำยังไง bye bye เรา
บาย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 
bye bye กันเนาะ bye bye กันเสือเสียงเสือทำไงลูกเสือ
อืมกัน
มันยากอะครับมันมันมีการติดขัดเล็กน้อย มีโชคเล็กน้อยแต่ว่าผมตั้งใจทำแล้วนะครับนะคะเอาสวัสดีสวัสดีอีกครั้งหนึ่งก่อน
สวัสดีครั้งก่อนสวัสดีกันสวัสดีครับก่อน
ก่อนที่จะจบการรีวิวสวัสดีอีกครั้งทำไง
พูดจ้าก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ bye bye ไอ้ยิ้มสุดเหงือกปิดท้ายโอ้ รีวิวการป้อนป้อนหายป้อนป้อนหายนะคะอ๋อ น้องทีกินเก่งมากเลยนะคะกินไปมื้อแรกตอนกี่โมงนะสิบโมง
ตุ๋นตับกับ
นี่ก็กิน อ่ะอ่ะอ่ะโอ้โหกินเก่งสุดๆยิ้มก็เก่งด้วยนะจ๊ะยิ้มหวานก็เป็นนะจ๊ะ
แจ้งความเลยนะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อยิ้มหวานสิลูกยิ้มหวานทำไง
ไม่ได้ไม่ได้เรียนอะไรเนี่ย
ไอ้ที่น้ำปลาน้ำปลา
โอ้ดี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 อ๋ออ๋อ อ๋อ
เป็นไงเนี่ยอ่ำตบมือหน่อยตบมือหน่อยตบมือหน่อย
คือเอาแต่น้ำมันเหรอพี่ยา
อันนี้เป็นข้าว
ข้าวบดแล้ว
ข้าวตุ๋นมีตับมีหมูต้มจนมันเปื่อย
แล้วต้องบดไหมหรือว่า
ไม่บด
ไม่บดด้วย บัง
อ่ำอ่ำอ่ำ
อร่อย